ในศพของคนจีนที่เขาตั้งใจทำให้เหมือน
อดีต
สมัยโบราณครับผม
อืม
นี้เนี่ย ไม่ใช่ว่ามาแกะขึ้นเอง
อื
นะ
ม
อืม
เป็นป้ายที่ได้รับพระราชทานมาจากจักรพรรดิในขณะนั้นซึ่งถ้าเทียบกันแล้วก็คงจะเป็นองค์จักรพรรดิคังซี
ใช่ใช่
นะฮะได้พระราชทานให้ กับหลวงบำรุงจีนประเทศเนี่ย ในฐานะที่ว่าเป็น คนที่มีความสำคัญกับบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยพร้อมกับกระถางธูปหนึ่ง
ฮะ
อืม
ซึ่งกระถางธูปนี้ก็ยังอยู่แต่ก็ชำรุดไปตามตามเวลานะครับ
ครับ
ฮะ
ประวัติศาสตร์ของท่านพระพิทักษ์พิงชาและหลวงบำรุงจีนประเทศนี่ค่อนข้างจะมากกับบ้านชินประชาแล้วนะนี่นะ
เป็นเป็นเรื่องสำคัญของภูเก็ตนะฮะ
อืม
จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดัง มังกรซ่อนสุขกายา หลบหลีกมา สุดไกลจากไฟสงคราม ใต้ ใบบุญแผ่คุ้มยังจำตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คงประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ไฟแรง เข้าชิงชัยในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญาความคิดที่พลิกแปลง เรื่องหัวใจ ศึกรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน แสดงชัดเจนที่ใจ ผ่านคืนวันอันภาคเพียร เมื่อมองเรียนเศษตังครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มพังงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน เข้าชิงชัยในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญาความคิดที่พลิกแปลง เรื่องหัวใจ ศึกรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน แสดงชัดเจนที่ใจ ผ่านคืนวันอันภาคเพียร เมื่อมองเรียนเศษตังครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มผงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน
โอ้ย สวยจริงๆเลย อี แฮะเห็นแล้วดูสิดูมันทำเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไร คนสวย ดูทนได้ นะ ดูสิ